ไปเรียนก็คือต้องใส่แมสตลอดค่ะ เพราะว่าอาย แม่ก็บอกว่าถ้าที่นี่มารักษาแล้วไม่หายก็คือพอแค่นี้ค่ะ ค่ะ ชื่อเปมิกาวิไลเจริญตระกูลชื่อเล่นผิงค่ะ มีปัญหาผิวเรื่องสิวค่ะ เป็นทั่วหน้าเลยค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นตรงแก้ม ตั้งแต่เป็นสิวมาก็คือรักษาเองมาตลอดค่ะ อะไรที่เขาว่าดีเราก็ซื้อมาใช้แต่ว่ามันก็ไม่หายแล้วเหมือนมันจะเป็นหนักขึ้น สิวก็คือส่งปัญหาให้เราแบบว่าไม่มั่นใจที่จะเจอผู้คนไม่กล้าออกไปข้างนอกค่ะ เลี่ยงการถ่ายรูปไปเลยค่ะ เพื่อนชวนถ่ายก็คือไม่ถ่ายไม่เอา คุณแม่กังวลค่ะ กังวลเรื่องสิวมากก็บอกว่าไม่กล้าจับหน้าเราเลยค่ะ เห็นว่าเรารักษามานานแล้ว แล้วก็ไม่หายสักทีก็เลยพามารักษาที่ BSL เป็นที่แรก ตอนแรกที่มาเจอคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่าเนื่องจากเราเป็นผิวแพ้ง่ายค่ะ ผิวไม่แข็งแรงแล้วเราใช้ครีมเยอะ เราก็เลยเกิดอาการแพ้ เนื่องจากที่ใช้ครีมเยอะค่ะ ก็คือไม่รู้ว่าเราแพ้มาจากครีมตัวไหนค่ะ ผลการรักษาก็คือพอใจมากค่ะ หนูรู้สึกว่าหน้าหนูดีขึ้นตั้งแต่เดือน 2 เดือนแรกค่ะ สิวเริ่มน้อยลงจากที่กดสิวเป็นร้อยๆเม็ดก็เหลือไม่ถึง 10 เม็ดค่ะ คือหลังจากที่ได้ทำเลเซอร์ไปก็รู้สึกว่าสิวขึ้นน้อยลง รูขุมขนกระชับขึ้นค่ะ ผิวหน้าดีขึ้น ผิวแข็งแรงขึ้น รอยสิวก็ลดลงค่ะ รู้สึกประทับใจมากค่ะ แม่ก็บอกว่ารู้สึกดีที่ตัดสินใจมารักษาที่นี่อะค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้แม่ก็บอกว่าถ้าที่นี่มารักษาแล้วไม่หายก็คือ พอแค่นี้ค่ะ ทุกวันนี้พอสิวหายแล้วก็คือชอบจับหน้าตัวเองมาก จับแล้วรู้สึกว่ามันลื่น มีความมั่นใจมากขึ้นกล้าออกไปเจอผู้คน แล้วก็ถ่ายรูปลงโซเชียลตลอดเลยค่ะ ลง story IG ทุกวันค่ะ สำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ สามารถเข้ามาปรึกษากับทางคลินิก BSL ได้ค่ะ รับรองว่าหายแน่นอนค่ะ ดูอย่างผิงเป็นตัวอย่างค่ะ